สง่างามมาก และ
ที่โรงแรมสุนีแกรนด์จังหวัดอุบลราชธานีสมาคมช่างตัดเสื้ออุบลราชธานีร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดงานอุบลแฟชั่น Third อุบลราชธานี The Unity of Creative รวมพลังสร้างสรรค์อาภรณ์พรรณสู่สากลอุบลเมืองแฟชั่นครั้งที่สามเพื่อส่งเสริมอาชีพช่างตัดเสื้อผ้าให้มีรายได้มากขึ้นเกิดแรงบันดาลใจและมีความภาคภูมิใจในอาชีพช่างตัดผ้าตลอดจนเป็นการยกระดับมาตรฐานการตัดเย็บเสื้อผ้าและการออกแบบดีไซน์ให้ได้ตามมาตรฐานสากลเป็นที่ยอมรับของกลุ่มประเทศอาเซียนและระดับสากลต่อไป ตลอดจนเพื่อส่งเสริมผ้าไทยในท้องถิ่นที่มีเอกลักษณ์สวยงามขยายตลาดให้กว้างขึ้นและส่งเสริมให้จังหวัดอุบลราชธานีเป็นที่ยอมรับและเป็นศูนย์กลางของการแสดงแฟชั่นในครั้งนี้นอกจากนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือเป็นการฉลองครบรอบ สี่สิบแปด ปีของการก่อตั้งสมาคมช่างตัดเสื้ออุบลราชธานีด้วยโดยรายได้ส่วนหนึ่งหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วทางสมาคมจะนำไปมอบให้กับโรงพยาบาลเด็กสรรพสิทธิประสงค์และเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีต่อไป สำหรับกิจกรรมที่น่าสนใจภายในงานประกอบด้วยการเดินแฟชั่นโชว์จากเหล่านางแบบนายแบบทั้งในและต่างประเทศที่ให้เกียรติมาร่วมเดินแฟชั่นโชว์กว่า หนึ่งร้อย ชุดจาก ยี่สิบ แบรนด์ดัง พิธีลงนาม เอ็ม โอ ยู กับสมาพันธ์ช่างเย็บเสื้อเมืองเวประเทศเวียดนาม นิทรรศการแฟชั่นร่วมสมัยโชว์วัฒนธรรมการปักผ้าจากเวียดนาม การจัดจำหน่ายสินค้าเครื่องตกแต่งและเครื่องประดับรวมถึงการแสดงดนตรีจากศิลปินรับเชิญสุดพิเศษ
You know that you can't do it. No, no.